เราจะลำบากไปอีกกี่ปีคะอาจารย์
ผมคิดว่าอย่างน้อยสองปี
ค่ะ
จนกว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามแบบเต็มรูปแบบเราจะเป็นผู้ส่งออกอาหารนะครับแล้วก็สินค้าคอน
ค่ะ
sumer ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ
อืม
ที่เป็นจุดที่สำคัญเลยเพราะว่าประเทศรบกันที่เท่าที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยจะเห็นว่าจำนวนประเทศที่รบกันมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับดังนั้นพวกเขาก็จะไม่มีเวลาเพาะปลูกไม่มีเวลาทำอะไรก็ต้องสั่งอย่างเดียวนะครับให้กับเราแล้วก็การสั่งเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถขายได้ในราคาที่แพงนะครับที่ทองคำยังคงขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าค่าเงินมันเสื่อมเร็วเร็วเร็วผิดปกติอ่ะ
ค่ะ อืม
ห้าพัน คงเป็นเรื่องปกติอ่ะถ้าจะถึง ห้าพัน เหรียญต่อทรอยออนนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยสหรัฐอเมริกาคงไม่มีทางเลือกมากนักอาจจะต้องพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้แต่ว่าพิมพ์เงินบนต้นทุนทางการเงินที่ไม่เหมือนเดิมนะครับอาจจะสูงมากขึ้นตัวที่จะตามมาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของราคาที่ดินนะครับก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาทองคำไปอีกเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าที่ดินจะมีสภาพคล่องสูงนะฮะมันก็จะดึงตัวสภาพคล่องของเราออกไปเหมือนกันนะครับไปไปล็อกอยู่ตรงนั้นแต่มูลค่ามันก็จะปรับเพิ่มขึ้นแต่ถ้าใครเป็นนักธุรกิจก็รู้ว่ามันสามารถเอาไปเป็นสินทรัพย์หลักประกันได้นะครับในการที่เรามีที่ดินทันทีที่เกิดสภาวะสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยภาคเกษตรจะกลับแล้วลองคิดว่าถ้าภาคเกษตรกลับมันคือกลับทั้งประเทศพร้อมกันนะครับเพราะเราส่วนใหญ่ยังทำภาคเกษตรอยู่
อืม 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 เรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
ว่ามันเป็นผลกระทบแบบเฉียบพลัน พูดง่ายๆคืออยู่ดีๆเราก็เป็นลมล้มวูบไปเลย
ครับ ครับ
ตื่นมาอีกทีบอกอุ๊ยเป็นโรคหัวใจอะไรแบบนี้นะคะอาจารย์
ครับ
แล้วอย่างนี้เราจะไหวไหมคะเนี่ยอาจารย์ปีนี้เศรษฐกิจเราจะเป็นยังไงคะอาจารย์มองไงคะ
อืม จริงๆถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ไม่ไหวอยู่แล้วครับ
อืม
ไม่ไม่เกิดเหตุการณ์ภาษีอะ
ค่ะ
ดังนั้นก็ไม่ได้ง่ายนักสำหรับปีนี้เลยอะครับ
อืมค่ะเราจะลำบากไปอีกกี่ปีคะอาจารย์
ผมคิดว่าอย่างน้อยสองปีอะ
ค่ะ
จนกว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามแบบเต็มรูปแบบอะครับ
เราจะได้ผลกระทบยังไงคะอาจารย์ถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นมาจริงๆเศรษฐกิจไทยตัวเล็กๆเนี่ยแหละ
เออ เราจะเป็นผู้ส่งออกอาหารนะครับแล้วก็สินค้าคอน
ค่ะ
sumer ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับที่เป็นจุดที่สำคัญเลยเพราะว่าประเทศรบกันที่เท่าที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยจะเห็นว่าจำนวนประเทศที่รบกันมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับดังนั้นพวกเขาก็จะไม่มีเวลาเพาะปลูกไม่มีเวลาทำอะไรก็ต้องสั่งอย่างเดียวนะครับให้กับเราแล้วก็การสั่งเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถขายได้ในราคาที่แพงนะครับ
อืม อืมแสดงว่าปีนี้กับปีหน้าเราจะเจอเรื่องของส่งออกยาก
ส่งออกยาก
อ่าส่งออกยากส่งออกไม่ได้ก็เจอกำแพงภาษีเนี่ยแหละแต่หลังจากนี้พอเกิดสงครามโลกปุ๊บโลกต้องการอาหาร
ครับ ครับ ครับ
โลกต้องการสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
โลกต้องการทุกอย่างคราวนี้จะเป็นการส่งออกไปแล้ว
ครับ ส่งออกแล้วครับอันนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห ค่ะแต่ว่าไอ้สองปีเนี่ยอาจารย์เราจะมีชีวิตรอดไปได้ยังไงล่ะคะสำหรับคนที่นั่งฟังเราอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เราจะมีชีวิตรอดไปได้ไงคะ
ก็ ก็ฝึกลมหายใจทุกๆวันไปนะครับแล้วก็ให้ให้ผ่านไปหนึ่งวัน
<laughs> ค่ะแต่อาจารย์บอกว่า เอ่อ มันไม่ใช่ว่ามันมีอะไรที่ลงทุนไม่ได้เลย
อืม
อย่างทองคำเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย จริงๆตอนนี้คนมองกันว่าทองคำคือคำตอบทั้งหมด
อืม
ของการลงทุนจริงไหมอาจารย์
คือไม่ไม่ทั้งหมดนะครับณปัจจุบันเนี้ยอีกตัวหนึ่งที่จะปรับราคาขึ้นมาคือทองคำยังคงขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าค่าเงินมันเสื่อมเร็วเร็วเร็วผิดปกติอ่ะ
ค่ะ อืม
ห้าพัน คงเป็นเรื่องปกติอ่ะถ้าจะถึง ห้าพัน เหรียญต่อทอยส์ออนนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยสหรัฐอเมริกาคงไม่มีทางเลือกมากนักอาจจะต้องพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้แต่ว่าพิมพ์เงินบนต้นทุนทางการเงินที่ไม่เหมือนเดิมนะครับอาจจะสูงมากขึ้นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบโลกใหม่เนี่ยแหละครับบริกเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะดันราคาทองคำขึ้นไปแต่ตัวที่จะตามมาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของราคาที่ดินนะครับก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาทองคำไปอีกเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าที่ดินจะมีสภาพคล่องสูงนะฮะมันก็จะดึงตัวสภาพคล่องของเราออกไปเหมือนกันนะครับไปไปล็อกอยู่ตรงนั้นแต่มูลค่ามันก็จะปรับเพิ่มขึ้นแต่ถ้าใครเป็นนักธุรกิจก็รู้ว่ามันสามารถเอาไปเป็นสินทรัพย์หลักประกันได้นะครับในการที่เรามีที่ดินครับ
อืม อืม ก็มีสองอย่างทองคำกับที่ดิน
ที่ดินครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ามั่นคงกว่าก็จะเป็นที่ดินไหมคะอาจารย์
แล้วก็ ที่ดินก็ทั้งสองอย่างครับทั้งทองคำแล้วก็ทั้งที่ดินก็จะมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ที่ดินมันอยู่ที่ว่าอยู่ที่จุดไหนด้วยครับว่ามันมี
อ่า ค่ะ ค่ะ
บางจุดขึ้นเร็วบางจุดไม่ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกสองปีเนี่ยอาหารจะค่อนข้างสำคัญมากครับครับ
ค่ะ อืม แสดงว่าถ้าใครไปหาพื้นที่เพาะปลูกไว้ได้
ใช่ครับ
อาจารย์ก็แนะนำว่ากลับภาคเกษตรเราเถอะ
ครับ
แล้วก็ภาคเกษตรเนี่ยแหละเป็นภาคที่จะสร้างมูลค่าให้กับประเทศ
แต่สองปีนี้จะยังจะยังอยู่สภาวะปกติที่เหนื่อยหน่อยนะฮะราคาอาจจะยังถูกแต่ว่าทันทีที่เกิดสภาวะสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยภาคเกษตรจะกลับแล้วลองคิดว่าถ้าภาคเกษตรกลับมันคือกลับทั้งประเทศพร้อมกันนะครับเพราะเราส่วนใหญ่ยังทำภาคเกษตรอยู่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์ค่ะ แล้วตอนนี้ที่เราเนี่ยกำลังแบบว่าตื่นเต้นกันมาก แล้วเราบอกว่าเราจะเป็น เอ่อ แผ่นดินทองเนี่ย ก็คือเงินจากต่างประเทศที่ไหลทะลักเข้ามา ก็
ครับ
หนึ่งในนั้นคือมีจีนด้วยนะคะ
ครับ
ที่บอกว่าคนจีนเข้ามาลงทุนเยอะก็หนีภาษีคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
ครับ
แต่พอเขาออกมาตรการแรงขนาดนี้
ครับ ครับ
ดึงเงินกลับไปที่สหรัฐอเมริกา แล้วยังไงฮะ
ครับ
เราจะกลายเป็นแผ่นดินทองได้ไหมฮะ นอกเหนือจากว่าเราจะขายอาหารหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองและไอ้ครั้งที่สามเนี่ย
ต้อง ต้องดูการปรับโครงสร้างของระเบียบโลกรอบนี้ครับว่าเราจะไปเกี่ยวกับใครบ้างแล้วเราจะยอมเจรจากับอะไรตรงไหนยังไงซึ่งอันนี้คาดการณ์ไม่ได้เลยต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลอย่างเดียวเลยครับ
อืมค่ะ ที่เราเห็นกันทันทีที่ เอ่อ โดนัลด์ทรัมป์เขาประกาศภาษีมาเนี่ยในวันที่สองเมษายน สิ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกันไปเจรจากับสหรัฐอเมริกา
ครับ
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยอาจารย์ สิ่งเนี้ยเราทำได้ง่ายๆแบบนั้นจริงหรือเปล่าคะ
ผมว่าไม่ได้ง่ายมากนักเพราะวัตถุประสงค์ที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะดึงโรงงานทุกอย่างเนี่ยกลับไปในอเมริกาคือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ตื่นยันตื่นเนี่ยทุกอย่างต้องผลิตในอเมริกาให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ต้องไปจ้างงานคนอเมริกาแล้วก็เราก็ ตรงนี้แหละมันคือโจทย์ใหญ่ของเขา ถ้าเราตีโจทย์ตรงนี้ไม่ตกเจรจายังไงก็ไม่ได้อาจจะกินเวลา สี่ห้า ปีกว่าจะเจรจาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไปหมดแล้ว แล้วเจรจาแต่ละครั้งมันก็ไม่ได้ง่ายๆอะครับ มันต้องใช้เวลาเป็นปีอะ
อืม
กว่าจะถึงปีกว่าจะถึงสองปีกว่าจะเจรจาอะไรได้ คุณเนาลองนึกภาพนะว่าจะมีกี่ประเทศที่เข้าไปขอเจรจาตอนนี้ ทุกประเทศก็ต้องเข้าไปขอเจรจากันหมดใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ถ้าคุณไปขอเข้าไปเป็นนักลงทุนในสหรัฐอเมริกาเลยเนี่ยอาจจะยังง่ายกว่าด้วยซ้ำ
อ่า เพราะอันนั้นวัตถุประสงค์หลักเขา
และวัตถุประสงค์หลักเขา
ค่ะแสดงว่า
ครับ
เอฟ ดี ไอ ที่ไหลเข้ามาในประเทศไทยตอนนี้อาจจะหยุดชะงัก
อืม อาจจะมาแต่อาจจะไม่ได้แรงเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ
อ๋อที่บอกว่ามันจะมากสุดในรอบ
ครับ
ยี่สิบสามสิบ ปี อาจารย์มองว่าพอเจอมาตรการนี้เข้าไปเนี่ย
ต้องไปวัดดูอีกทีว่าเขาเข้าใจสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าถ้าเขาเข้าใจตรงนี้ เอฟ ดี ไอ ก็จะไหลไปอเมริกา
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
แต่ตอนนี้เราเห็นอาจารย์เป็นที่ปรึกษา เอ่อ ธุรกิจขนาดใหญ่ๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่าธุรกิจขนาดใหญ่เขาก็คาดหวังมากเลยนะคะ กับการที่ เอ่อ มันมีเม็ดเงินต่างประเทศเนี่ยออกมาลงทุน
ครับ ครับ
ต่างประเทศมากขึ้น
ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยภาคธุรกิจเนี่ย โอ้โห จะกำหนดกลยุทธ์ยังไงต่อคะเนี่ย เจอ เจอสถานการณ์นี้เข้าไป
โอ้ ตอนนี้ไม่ได้ง่ายนักนะครับ เพราะว่าระเบียบโลกมันแบ่งเป็นสามส่วนเนี่ยดังนั้นการที่เราจะอยู่กับใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย
ค่ะ
หรือการไม่ได้อยู่กับใครเลยก็ก็ไม่ได้ง่าย โจทย์ตรงนี้ไม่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 หมูนักสำหรับการที่ทำธุรกิจหลังจากนี้ไปเลยอะครับ
อืม อืม อันนั้นธุรกิจนะคะอาจารย์แต่ทีเนี้ยธุรกิจอะเขา
ครับ ครับ
survive อยู่แล้ว
ครับ
สู้เต็มที่อะ สู้ตายอะสำหรับธุรกิจ แต่ทีนี้สำหรับประเทศไทยสิคะอาจารย์
ครับ
สำหรับการมีวิสัยทัศน์ตรงเนี้ย
ครับ
จะยังไงดีคะอาจารย์ มันต้องแบบว่า ต้อง อันนี้ต้องเป็นแบบว่าซูเปอร์แมนเลยนะ ในการดูวิสัยทัศน์ของผู้นำอย่างเงี้ย
ครับ เท่าที่ฟังดูก็ยังมองไม่เห็นโจทย์ที่แท้จริงในการขึ้นภาษีรอบนี้ของคุณทรัมป์นะครับ
เออ
ทุกคนยังตีว่าต้องไปเจรจาอยู่ทั้งหมด ซึ่งมันไม่ได้ง่ายนักในการเจรจารอบนี้นะครับ แล้วเราจะต้อง offer อะไรกับเขาอีกหรือเปล่า เพราะว่าการเจรจามันไม่ได้หมายความว่าแค่ให้ลดเราก็ต้องสนับสนุนนู่นนี่นั่น
อืม
ซึ่งเราอาจจะเสียเปรียบในอีกหลายส่วนเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าหากเจรจา
อืม
เราก็ยังมีเรื่องของ global politics เรื่องของอะไรอีกเนี่ยที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เท่ากับว่าอาจารย์บอกว่าสหรัฐอเมริกาเขาตั้งธงไว้แล้ว
ตั้งธงแล้ว
ยุโรปตั้งธงไว้แล้วอเมริกาตั้งธงไว้แล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะว่า
ครับ
เขาอยากให้เกิดสงคราม
ครับ
ฝั่งตะวันตกเนี่ย
ครับ
ที่เขากอบกู้เขาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง แต่รอบนี้เปลี่ยนผู้นำ
ครับ ครับ
จากยุโรปไปอเมริกาถูกต้องไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
และจีนเนี่ยก็เข้าไปคานอยู่
ครับ
แต่จีนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะคานอยู่หรือเปล่าคานอำนาจของอเมริกาอยู่
ครับ
ทางด้านของตะวันตก
ใช่
เอ้ย ตะวันของตะวันออกกลาง
ครับ
อันนี้ก็พร้อมบวกเต็มที่เลย
พร้อมครับ
พร้อมบวกทำสงครามเต็มที่เลย
ครับ
โอ้โห นี่กลายเป็นว่า สองปีนี้เป็นสองปีที่คนที่จะรอดได้นี่ จะต้องยังไงคะอาจารย์ บรรดานักลงทุนแมงเม่าตัวเล็กตัวน้อยอย่างพวกเราทำไงคะ
ต้อง ต้องค่อนข้างสวายค่อนข้างเยอะด้วย
ค่ะ
เลยอะครับ เพราะว่าแม้กระทั่งในตลาดหุ้นไทยเองเนี่ย โดยกราฟเทคนิคเองก็ไม่ไม่ได้ support มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกราฟกระจบรอบขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยหลุดไปแนวรับที่ หกร้อย จุดด้วยนะครับ
หกร้อย จุดเหรอคะอาจารย์
ครับ
จากนี่ไปนี่อีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เท่าตัวเลยนะคะ หกร้อย จุดเนี่ย
ก็มันมีความเป็นไปได้ในหลาย ๆ มิติเลยอะครับ เพราะว่าตอนนี้ธุรกิจนี้มันฝืดกันมาก ๆ แล้วอะครับ
อืม
เราเราก็มีนางฟ้าอยู่ สี่ห้า ตัวไหมฮะที่ค้ำอยู่ ซึ่งก็ก็อ่อนแรงลงไปพอสมควรแล้วเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ อาจารย์แสดงว่าตลาดหุ้นก็ที่ผ่านมานี่ยังไม่ reset ใช่ไหมคะ ต้องมี reset อีกรอบหนึ่ง
ยังครับ ต้องมี reset ผมเคยพูดไว้หลายปีแล้วนะครับ บอกว่าไปถึงปี
ค่ะ
สองพันสามสิบ เนี่ย ตลาดหุ้นไทยที่อยู่ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย จะหายไปประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทนะฮะไม่สามารถที่จะผ่านในช่วงของวิกฤตตรงนี้ได้ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นหลายบริษัทที่ถูกทยอย delisting ออกไปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ คือเรามี ไอ พี โอ แล้วเราเราลืมไปว่าถูกเอาออกจากตลาดด้วยก็มีพอสมควรเหมือนกันเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าศักยภาพที่แท้จริงเขายังตีโจทย์ระบบโลกไม่ออกนะครับ เอ้ที่แย่ยิ่งกว่านั้นคืออะไรไหมครับคุณนาว ก็คือถ้าสมมุติเราตีโจทย์ระบบโลกออกแล้ว เราไปขอกู้เงินธนาคาร ธนาคารก็ตีโจทย์ระบบโลกไม่ออก <laughs> ก็ไม่ปล่อยกู้
อืม อืม
นะครับ เพราะเทคโนโลยีใหม่ๆ ธนาคารก็ไม่ปล่อยกู้ ธนาคารก็จะปล่อยกู้อะไรที่คุ้นเคย ซึ่งมันไม่ได้ทำกำไรมากพอที่จะไป cover การที่จะเจอกับดอกเบี้ยของธนาคารได้เนี่ย มันก็เป็นงูกินหางแบบนี้ครับ มันก็มันก็เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ที่ไม่มีวิสัยทัศน์กัน
อืม
ทั้งระบบนะครับ
โอ้ กลายเป็นว่าตอนนี้ เอ่อ ตลาดหุ้นกู้ก็ต้องบอกว่าขาก็กระแพง
ครับ
อ่า ตลาดหุ้นกู้นี่ก็ยากนะคะอาจารย์ตอนนี้
ครับใช่ครับ
ก็ไม่มีใครกล้าที่จะไปให้เรตติ้ง
ใช
พอให้ระดับ
่
เอ มาก็ default ไปแล้ว
ครับ
ก็ไม่จ่ายกันไปซะดื้อๆแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ตลาดหุ้นตอนนี้คือจะเอาเงินที่ไหนมา รายย่อยไม่มีเงินซื้อหุ้นเพิ่มทุน
ครับ ครับ โดนกันไปหมดแล้ว
ใช่ส่วน
โดนเพิ่มทุนกันสารพัดรอบ
โดนเพิ่มทุนไปหมดแล้วอาจารย์ แล้วก็ถ้าไปขอกู้แบงก์ แบงก์ก็บอกว่าคือจะเอาฉันเนี่ยไปเป็น เอ็น พี แอล ด้วยเหรอ ฉันก็ไม่ปล่อย
อ่าฮะ ครับ
นี่คือที่เหตุมา เหตุผลที่มาของคำว่าขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง
ใช่ครับ
อาจารย์ใช้คำว่าอย่างรุนแรง
อย่างรุนแรงด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะตอนนี้คือมันระดับเจ็ดแล้วเต็มสิบเนี่ยอาจารย์ให้ระดับเจ็ดแล้ว
ครับ ให้ระดับเจ็ดแล้วครับ
ค่ะไปถึงสิ้นปีนี้เต็มสิบไหมคะอาจารย์
ครับ เอ่อ จะถึงสิ้นปีหรือเปล่า เพราะว่าด้วยปัจจัยที่เข้ามาล่าสุดเนี่ยจะถึงสิ้นปีไหมเนี่ยอันนี้ก็ต้องวัดใจกันดูเพราะฉะนั้นต้องรักษาระบบการเงินการธนาคารให้ดีที่สุดนะครับ
อืม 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 อาจารย์บอกอันนี้คือเลือดที่จะไปหล่อเลี้ยงร่างกายเลย
ที่จะถึงแม้เราจะขาพิการกระเพก
สำคัญที่สุด ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเดินขยอกขยแยกไปเรื่อยๆอะครับ
อ๋อ
แต่ถ้ามันถูกตัดเลือดเราก็ถูกฟรีซถูกอะไรเนี่ยมันมันจะหนักยิ่งกว่านี้แล้วแล้วมันไม่ได้ง่ายเพราะว่าปี สี่สิบ เรากลับได้เพราะว่าจีนเปิดประเทศใหม่ๆใช่ไหมฮะมันมีการขยายสร้างเมกะซิตี้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ตอนนี้มันไม่มีประเทศไหนที่มีเศรษฐกิจที่เติบโตอีกแล้วอะนะครับคือคือถ้าบอกก็ยังก็ยังเติบโตอยู่แต่มันเติบโตไม่ทันที่จะจ่ายดอกเบี้ยเพราะดอกเบี้ยมันสูงกว่าเศรษฐกิจที่เติบโตอะครับ
อืม อืม คือยุโรปนี่อาจารย์ก็บอกแล้วบอกว่า slow life แล้ว
ครับ
อเมริกาเองก็คือตอนนี้ตันแล้วหนี้เยอะแล้ว
ตันแล้ว ใช่ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แถมตัวเองตอนนี้ในแง่ของผลิตภาพก็สู้จีนไม่ได้ใช่ไหมคะที่อาจารย์บอกว่ายุโรปก็กลวง
ครับ ครับ ครับ
อเมริกานี่คือก็ไม่ได้แน่นมาก
ครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ